เอาตอนนี้เราก็อยู่ที่โซนอีเกียเนาะ อยู่เทิงชั้นสามของเซ็นทรัลเวสต์เกตท่านผู้ชม
เนาะ แล้วเราก็มาสะดุดตากับโมเดลของห้องนอนเนาะอยู่นี่เนาะท่านผู้ชม ถือว่าเพิ่นจัดสรรได้สวยงามมะลิ แล้วก็เป็นไอเดียแล้วก็เป็นการจัดห้องที่ว่านำเสนอสินค้าของเขาได้อย่างดีเลยเนาะดีเลยเนาะท่านผู้ชม ถือว่าห้องน้อยๆประมาณอยู่น่าจะประมาณหกเมตรคูณห้าเมตรนี่แหละเนาะท่านผู้ชม ถือว่าครบครัน นี่ก็สิเป็นห้องน้ำเนาะโอ้โหตกแต่งได้สวยงามขนาดก็สิเป็นห้องน้ำท่านผู้ชมโอ้นี่ก็สิเป็นโต๊ะเฮ็ดเวียกสำหรับคุณครอบครัวเฮาเนาะก็คือสำหรับห้องครอบครัวท่านผู้ชมก็สิเป็นห้องของน่าจะเป็นบ่อนเฮ็ดเวียกของหัวหน้าครอบครัวเนาะนี่เนาะด้านหลังก็สิเป็นตู้เสื้อผ้าถือว่าน่าจะวางเครื่องได้น่าจะเบิดเนาะของท่านหญิงท่านชายโอ้โหนี่ก็สิเป็นเตียงของเด็กน้อยเนาะของลูกท่านผู้ชมโอ้ถือว่าไอเดียการตกแต่งสวยงามแล้วก็ประหยัดพื้นที่เบิ่งแล้วก็คือว่าเฮาอยู่ในห้องที่ว่ากว้างเนาะคือว่าคุ้มค่าคือว่ามีหลายห้องหลายสไตล์ให้เบิ่งท่านผู้ชมนี่ก็ถือว่าเป็นห้องรับแขกโอ้สวยงามนี่ก็ครบเนาะเพื่อเป็นโมเดลให้สำหรับท่านใดที่ว่าคิดบ่ออกเนาะว่าจะตกแต่งเรือนจั่งใดอืมว่าแม่นใส่ก็ได้แต่เบิ่งคือกัน <laughs> อ๋อสวยงามเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันโซนอื่นอีกเนาะนี่ก็สำหรับผู้ใดที่มักเป็นแบบห้องหวานๆเนาะก็ตกแต่งแบบนี้ได้ท่านผู้ชมอืมน่าเบิ่งหลายชมมีหลายอย่างให้เบิ่งให้น่าชมหลายอืมนี่ก็สิเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะอืมคักๆเดี๋ยวหรูหราพารากอน <laughs> หรูหราท่านผู้ชมแบบนี้ อยากได้คือเขาอยู่ถ้ามีเงินนี่ อยากเฮ็ดแบบนี้อยู่ท่านผู้ชม อืม นี่ก็
อ่านี่ก็อยู่ในโซนเครื่องเฟอร์นิเจอร์เรือนเนาะ ก็ถือว่าไผอยากได้ก็มาที่ เซ็นทรัลเวสเกตเนาะท่านผู้ชม อยู่ในโซนของอีเกียชั้นสามท่านผู้ชม จะเห็นแบบนี้เลย งามขนาด
อ๋อ นี่ก็สิเป็นบ่อน มุมพักผ่อนเนาะสำหรับท่านใดที่มีห้องอยู่ในแบบเป็นคอนโดบ่หรือว่าสิเป็น แบบ อยู่ใน แบบเป็นคอนโดหรือว่าเป็นอพาร์ตเมนต์เนาะ ก็สามารถตกแต่งแบบนี้ จะเป็นโทนสี แบบคำครึมๆแน่ท่านผู้ชม ตัวนี้ค่ะ แต่ว่าก็น่าเบิ่งน่าชมเนาะ อ๋อ <laughs> โอ้ ห้องนี้ก็ งามแท้ ถ้าเบิ่งข้างนอกนี่เหมือนกับคือว่ามันมีกระจกเนาะ <laughs> มีแว่น แต่บ่มี เอ่อ
เข้าไปได้หยิบจับได้นั่งได้หมด
อืมสวยสวย อ่ะเฮาสิออกยับออกให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งมุมกว้างๆท่านผู้ชม เออเป็นมุมโมเดลได้ท่านผู้ชมนี่บ่แม่นห้องจริงเนาะ ก็ถือว่าเพิ่น ว่าสามารถหยิบจับได้เนาะอิหยังก็สามารถ ทดลองนั่งเบิ่งได้ อืม นี่ก็จะเป็นโต๊ะกินข้าวเนาะ โต๊ะกินกาแฟ <laughs> อ๋อ นี่เป็นโมเดลเนาะ อืม พอดีพอดี นั่งเบิ่งซ้ำนี่ มุมโทรทัศน์เนาะ อ่ะไปเบิ่งกันอีกห้อง ท่านผู้ชม อืม นี่ก็สิเป็นอีก ห้องหนึ่งเนาะ อ่ะถอยๆให้ท่านผู้ชมเบิ่ง มุมกว้างๆเนาะถึงจะคิดภาพออก ว่ามันเป็นสไตล์ใด อืม งามงาม กับมุมนี้ อ่ามาเบิ่งอีกมุมนี้ นี่ก็น่าจะตกแต่งบ่ยากพื้นๆแต่เน้นที่ วัสดุเนาะแล้วก็ เน้นที่เฟอร์นิเจอร์ อาจจะมีราคาค่อนข้างแพงแน่ท่านผู้ชมตัวนี้ ห้องก็
สาวโสด
งามงาม
เหมาะกับเรา อันนี้โดยเฉพาะเลยตัวนี้
อ่า
เรามักอยู่คนเดียวมันต้องแบบ dark ๆแบบนี้เลย อ๋อนี่ไง
อ๋อ
อ่า
อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวท่านผู้ชมมีอีกห้องหนึ่งให้เราเบิ่งอีก อ่านี่ ห้องนี้กะ อ๋อ เหมือนห้องที่มีคนอยู่เลยเนาะ <laughs> ตอนนี้ อ้าว ทีวีก็เปิดไว้ให้เบิ่ง <laughs> วันนี้อ๋อครับครับ
ลูกใหญ่แล้ว
<laughs> ห้องน้อยแต่ก็ใส่เฟอร์นิเจอร์ที่ว่าค่อนข้างมีราคาแหน่ หน่อยหนึ่ง <laughs> อ่า นี่ก็สิเป็น สไตล์แบบโมเดิร์นโมเดิร์นเนาะ
คู่รัก อันนี้คู่รัก โอ้เป็นคู่นี่เบิ่งยังไงคือว่าฮู้ ก็ต้องดูสภาพมัน ดูสภาพห้อง ไม่น่าไม่น่าใช่ห้องที่จะอยู่คนเดียว
เป็นห้องห้องแบบเรียบง่ายแต่ใส่เฟอร์นิเจอร์นี่ค่อนข้างหรู <laughs> โอ้ หลายห้องให้เบิ่งท่านผู้ชม ถ้าสิถ่ายให้เบิ่งนี่คือคลิปเฮามัน คือสิยาวขนาดเนาะ <laughs> นี่ก็ได้ว่า เอาเฮามาเบิ่งอีกห้อง นี่ก็น่าจะเป็นห้องแบบสไตล์ของท่านหญิงเนาะ ที่มักสไตล์หรูหรา อาจจะเป็นอาจจะเป็นร้านหรือ ร้าน เฮ็ดเล็บเนาะ น่าจะเป็นแบบร้านเล็บเจล <laughs> หรูหรา บ่อนว่างเนาะค่อนข้างหรูหรา งามงาม ครบเนาะอยู่ ในเซ็นทรัลเวสเกตเนาะ เฮาก็จื้อท่านผู้ชม <laughs> ว่าเมื่อกี้จนลืม ชื่อเลย เซ็นทรัลเวสเกต อ๋อ งามงามงาม นี่ก็เป็นอีกแบบหนึ่งเนาะ ซึ่งว่าเป็นห้องที่ว่าเราสามารถตกแต่งได้ท่านผู้ชมแบบนี้นี่ ถือว่า คือนี้เราก็สิติดเป็นวอลเปเปอร์เนาะ ติดเป็นวอลเปเปอร์ เบิ่งแล้วมันรู้สึกอบอุ่นเนาะห้องแบบนี้ ซึ่งว่าเน้นไฟ แล้วก็สีโทนสีแบบค่ำๆแน่ ส่ำนี้ท่านผู้ชม สำหรับพาเบิ่งพาชมโมเดลของการจัดห้องเนาะ การจัดสรรเฟอร์นิเจอร์ใส่ห้องก็สิมีอยู่ประมาณนี้ นี่เขาถ้าผู้ใดอยากมาเบิ่งในตัวจริงหรือว่าอยากมาซื้อก็มาที่เซ็นทรัลเวสเกตเนาะท่านผู้ชมชั้นสาม และสำหรับคลิปนี้ก็สิมีอยู่ประมาณนี้ท่านผู้ชม <laughs> ถ้าท่านใดมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน และสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบใจและก็สบายดี